สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณ Kru Pop อีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราเจอกันในสัปดาห์ที่ สิบเก้า แล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนกันในหน่วยของบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนค่ะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ กิจกรรมแรกที่เราจะทำกันนะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานนั่นเองค่ะ โดยข้อตกลงในกิจกรรมนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าคุณครูเคาะช้าๆแบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ เดินตามจังหวะอย่างช้าๆ และถ้าคุณครูเคาะจังหวะเร็วขึ้นแบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนตัวเร็วขึ้นตามจังหวะเคาะค่ะ และถ้าคุณครูเคาะสองครั้งติดกันแบบนี้ แปลว่าให้เด็กๆนะคะ หยุดอยู่กับที่ในท่านั้นๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนั่นเองค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลงตามวิดีโอที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้ดูกันในวันนี้ค่ะ จะเป็นเพลงอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กๆทั้งหลาย รู้จักทักทายพ่อแม่ผู้ใหญ่ กล่าวคำว่าสวัสดีชาวไทย ผู้ใหญ่ชื่นใจยกมือไหว้สวัสดี สบายดีสำหรับชาวลาว นี่ห่าวนี่ห่าวทักทายชาวสิงคโปร์ Selamat siang ของชาวอินโดทักทายชาวอินโดพูด Selamat siang เมียนมาเพื่อนบ้านเรานะ မင်္ဂလာပါแปลว่าสวัสดี ส่วนเสน่ห์ของกัมพูชา Kumusta ทักทายชาวฟิลิปปินส์ เวียดนามจำง่าย Xin chào ทักผู้ใหญ่เขาว่าน่ารักจัง สุดท้าย Selamat datang ใช้ได้ทั้งบรูไนและมาเลเซีย
กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะทำท่านี้ตามในรูปเลย ค้างไว้ สิบ วินาที พร้อมหรือยังเอ่ย คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย